ขี่เป็ดขี่เป็ด บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ของเล่นชิ้นใหม่ บ๊ายบาย
แสงได้ปะ
ได้
วันก่อนเล่นน้ำยังโกเป็ดเลยวันนี้ขี่เป็ดซะแล้ว ตึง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 
ตึงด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 ึง
ตึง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 
จุ๊บเป็ดก่อนจุ๊บจุ๊บเป็ดจุ๊บเป็ดเร็วจุ๊บเป็ด ไปทางนู้นสิอย่าเข้ามานี่สิลูกไปทางนู้นหน่อยลูก เออไป ดึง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 
ตึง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 
เป็ดมีขาสองขา เออ แล้วนี่ลูกเดิน